อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเลยนะคะ สวัสดีบ๊ายบายเนาะเคยไหมที่ทำงานประจำนะคะ แต่ไม่มีเวลาที่จะอ่ามาหารายได้เสริมนะคะ ด้วยงบสามร้อยนะคะที่ณที่นี้ของเราก็คือนะคะแพลตฟอร์มใหม่ที่ก่อตัวขึ้นมาใหม่กันก็คือศิวิไลค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทั้งสดและย้อนหลังนะคะ วันนี้ถ้าคุณกำลัง ติดงานประจำนะคะ แต่ว่า งานประจำอ่ะใครก็รู้ดีเนาะว่ามันเออมันมันพอพาครอบครัวหรือพาชีวิตของเราของเราไปได้ในระยะหนึ่งอ่ะแต่ว่าแต่ว่าทุกคนงานประจำไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะดีค่ะแต่แต่ถ้าบางถ้าเรามองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มทางออนไลน์ที่เราเออก็ใช้มือถืออยู่แล้วนะก็ใช้สัญญาณเน็ตอยู่แล้วนะแต่ว่าเราใช้ไปเปล่าๆอ่ะโดยที่เราทำงานประจำแล้วไม่มีเวลาค่ะครูพิมก็เป็นครูนะคะทำงานประจำไม่มีเวลาแล้วเราจะหาช่องทางที่ไหนเพิ่มเพื่อเพื่อเพื่อให้เราอะ รับรายได้อีกทางเพื่อภาระครอบครัวอะไรแบบเนี้ยสวัสดีทุกคนส่วนระยะหลังนะคะครูพิมอยู่ข้างนอกวันนี้ถ้ากำลังคิดคิดอยู่เออว่า ลองลองสักตั้งว่ะเนาะเพื่อเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะทุกคนทุกคนชีวิตของเราอะมันสั้นมากนะคะอยากทำอะไรรีบเลยนะคะฉะนั้นวันนี้ที่ศิวิไลของเราจะช่วยทุกคนได้อย่างแน่นอนนะคะทุกคนอย่าอย่าคิดว่ามัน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 ไม่ได้เป็นออนไลน์ที่เหมือนเหมือนเหมือนทั่วไปยุคยุคก่อนนะคะทุกคนที่เราสต็อกแพ็คส่งอะที่มีสินค้า ไม่นะคะศิวิไลไม่มีสินค้าค่ะแต่ทำไมสินค้าอยู่ในศิวิไลเต็มไปหมดหน้าที่นั้นคือเป็นของของครูพิมพ์หรือว่าของคุณของใครก็ได้ที่เอามาวางวางไว้ในศิวิไลเพื่อเผื่อเราทำอ่าดิจิตอลตรงเนี้ย ศิวิไลตรงนี้มีรายได้แล้วเราไม่ต้องเอาเงินสดเราอะคือมันดีหลายทางทุกคนนะคะคือมันดีหลายทางเดี๋ยวเราไปทีละขั้นตอนเนาะ อ่ามันมีเงินเดือนให้เรากินเหมือนงานประจำและมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆช่องทางที่สองคือเมื่อเรานะคะปลูกกล้วยที่ศิวิไลศิวิไลคือแพลตฟอร์มปลูกผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยแอปเปิลทุเรียนแล้วก็ส้มนะคะเมื่อเราปลูกกล้วยนะคะแล้วเรามีสวนผลไม้ออนไลน์แล้วเรามีรายได้สวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ วันนี้มาบ่ายๆเลยเนาะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะทั้งสดและย้อนหลังวันนี้เรามีกำลัง แรงดีๆนะคะหรือธุรกิจดีๆมาให้ทุกคนเพิ่มอีกทางหนึ่งมีมีรายได้กระเป๋าเดียวอะ่ะคือคือยุคเราอ่ะมันจะไม่รอดเหมือนยุคก่อนๆนะจริงไม่จริงทุกคนถ้าเราอยู่ในยุคก่อนอ่ะคือน่าจะอยู่ได้แต่ยุคนี้คือไม่นะคุณพิมว่าไม่นะ เพราะว่าหนึ่งเลยเงินเฟ้อจริงไม่จริงสองคือ สินค้ายอดพุ่งมากว่ายุคอ่าช่วงปีหลังอะเยอะมากเลยถ้าจะเอาเงินที่เงินแต่แต่เงินงานประจำอะมันเท่าเดิมนะ ทุกคนว่าไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นเรทเงินหรือสินค้ามันเพิ่มขึ้นอะ ณตรงนี้เราต้องมองหาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มอะแต่เราจะไปทำตัวไหนที่มันใช้ทุนน้อยทุกตัวต้องใช้ทุนนะทุกคน <laughs> ต้องใช้ทุนเนาะแต่ว่ายุคยุคนี้คือเราจะใช้อะไรที่มันมีทุนน้อย และ และดีมากก็คือศิวิไลอ่ะมันไม่ต้องมีสินค้าไม่ต้องสเปคสต็อกแพ็คส่งใดๆทั้งนั้น สินค้าในที่นี้ที่เต็มไปในในแอปศิวิไลคือ คือให้คุณที่มีเงินใน voucher มันมีสองข้างอ่ะ voucher จะมีอยู่ที่ขวาแล้วก็ซ้าย ทางขวาคือคุณสามารถถอนเข้าบัญชีของคุณได้นะคะส่วน voucher ทางซ้ายคือเอาไปซื้อไปออมทองนะคะ มีทองให้คุณออมนะคะออม ออมเท่าไหร่นะ มันมีกติกาทุกคนเนาะคุณคุณเอาเงินฟรีตรงนี้ที่ไม่ต้องเอาเอาในกระเป๋าของคุณนะมาออมทองมีออมทองนะคะ มีอ่าผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะในศรีวิไลตอนนี้มีหมดเลยคุณจะมีชีวิตที่ที่สดใสแล้วก็ชีวิตที่ ที่ดีกว่าเดิมว่าเถอะนะคะถ้าเราทำยาวนานอย่างมั่นคงอ่ะคือเป็นปีเป็นสองปีอ่ะมันจะเป็นบางทีเหมือนแม่เล็กอ่ะมันจะเป็นรายได้หลัก มันจะเป็นรายได้หลักนะคะมันจะไม่ใช่รายได้รองคือเดือนละแสน อย่างต่ำบางเดือนสองสามแสนนะคะเกือบจะพุ่งขึ้นเป็นหลักล้านนะคะในอนาคตที่ไม่ไม่ไกลนี้ลูกทุกคนเราก็เป็นได้เหมือนกันนะคะแค่เราปลูกกล้วยนะคะปลูกสวนกล้วยที่ดิจิตอลน่ะตอนนี้เราไม่ทำคือมีมีแพลตฟอร์มขึ้นมาอีกตัวคือแอปแอปเลี้ยงสัตว์ มันก็เหมือนมันน่าจะเหมือนเหมือนกับแพลตฟอร์มของ ศรีวิไลของเราที่เป็นแพลตฟอร์มปลูกผลไม้นี่แหละ นะคะผลไม้ในที่นี้ไม่ต้องคือไม่ต้องปลูกเหมือนเหมือนที่เราปลูกลงดินนะคะทุกคนมันเป็นมันเป็นออนไลน์อ่ะทุกคนเนาะแค่เรามีอินเทอร์เน็ตกับสัญญาณอ่ามีมือถืออ่ะ เราไปปลูกในแอปศรีวิไลสวัสดีทุกคนเลยนะคะอาจจะหน้าสดไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ คืออยากให้อ่ะ สวัสดีค่ะแม่น้ำนะคะสวัสดีหลายๆคนเลยนะคะคุณ คุณสำนานนะคะสวัสดีเลยเนาะ เราชาวศรีวิไลด้วยกันนี่แหละฝากฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้คนที่เข้ามาใหม่นะคะเพราะว่า บางคนบอกว่าหนูเข้ามาแล้วหนูยังไม่รู้อาจจะอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าทุกอย่างที่เราเริ่มใหม่เราจะไม่รู้หมดเหมือนเหมือนเหมือนเราเป็น เป็นนักเรียนอะเริ่มเริ่มที่ห้องประถมเราก็จะไม่รู้เนาะเราเรียนขึ้นชั้นนั้นชั้นขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าเออ เราเรียนนี้เราก็จะรู้ไปรู้ไปก็เหมือนศรีวิไลแต่ ศรีวิไลเราอะรู้รู้เร็วกว่าถ้าจะเทียบกว่าเด็กนักเรียนนะคะเพราะว่าใช้เวลาแค่ชั่วโมงก็ไม่ถึงมั้งนะคะน่าจะสามสิบหาหนึ่งชั่วโมงนี่แหละต่อวันเพื่อเพื่อเอา เอาวิชาใหม่เข้ามาในการปลูกกล้วยอ่ะ แค่คลิกปลูกกล้วยอ่ะทุกคนแค่คลิกปลูกกล้วยบางคนยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะไม่ต้องไลฟ์สดนะไม่ต้องทำอะไรคือมันมีวิธีวางให้คุณเดินตามเรียบร้อยอ่ะปลูกกล้วยไม่ต้องสต็อกอ่ะทุกคนไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งใดๆทั้งสิ้นอย่าอย่าคิดสต็อกสินค้าในยุคนี้ถ้าคุณเก่งเหมือน เหมือนเหมือน คือเขาเขามีทองมีบ้านมีรถทั่วไปอ่ะคือเขาเก่งมาแล้วนะทุกคน ไม่ใช่เราไม่เก่งเราก็ทำได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณมีทุนก็สต็อกลองดูครูพิมพ์สต็อกนะ คือหลักแสนก็ทำมานะถามว่าสินค้าขายได้กำไรไหมถ้าจะอาเทียบเทียบเป็นชิ้นอะคือได้กำไรนะ แต่ถามว่าขายหมดแสนนั้นไหมไม่ค่ะไม่หมด ทำไมถึงเราจึงหันมาหันมาอ่าออนไลน์ยุคใหม่เกี่ยวกับ การปลูกกล้วยอะไรแบบนี้สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย ทำไมเราถึงหันมาที่การปลูกกล้วย ปลูกผลไม้ไม่ว่าจะเป็นกล้วยแอปเปิลทุเรียนอะไรแบบนี้ทำไมเราถึงหันมาปลูก นะคะเพราะว่ามันเป็นออนไลน์ยุคใหม่ที่ให้คุณสามารถ สร้างรายได้โดยการที่ ใช้เวลาว่าง หลังจากทำงานประจำอ่ะ จริงไม่จริงใช้เวลาว่างหลังจากทำงานประจำ ครูพิมก็ทำงานประจำนะคะก็เป็นครู เนาะก็เป็นครูคือณตรงนี้คือ ศรีวิไลอ่ะดีมากๆนะคะ มีการออมทองนะคะซื้อบ้าน โดยไม่ใช้เงินสดแล้วก็สินค้าทุกอย่างไม่สักกระเบือยันเรือรบอ่ะคุณไม่ต้องใช้เงินสดซื้อ คุณแค่คลิกปลูกกล้วยที่ศรีวิไลนะคะแล้วก็พาเพื่อนมาปลูกด้วย นะคะกล้วยต้นหนึ่งจะมีอยู่ที่เก้าร้อยหวี นะคะและถ้าว่ากล้วยหมดหนึ่งต้นมันก็จะลิงก์ไปไปขึ้นต้นใหม่อัตโนมัติอ่ะถ้าทุกคนได้รู้ระบบอ่ะคือสุดยอดนะคะคือสุดยอดของ ของอ่าแพลตฟอร์มศรีวิไลที่ที่ก่อตั้งขึ้นมาขอบคุณนะคะ คุณวิศวัตเนาะที่เป็นคนก่อตั้งนะคะก่อตั้ง อ่าการปลูกผลไม้ออนไลน์หรือว่า อ่าแพลตฟอร์มอ่ะตัวนี้ศรีวิไลขึ้นมา คือเพื่อให้คนที่ เป็นแม่เลี้ยงเด็กนะคะไม่มีเวลาอย่างครูพิมพ์ทำงานประจำแล้วก็หลายๆคนที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้อะ รอดหลายคนแล้วนะคะรอดหลายคนแล้วเบื้องต้นคือปลูกกล้วยไว้ก่อน และเรียนรู้นะคะเรียนรู้วิธีการปลูกกล้วยปลูกผลไม้ที่ไม่ต้องใช้ทุนอะ เยอะเป็นหลักหมื่นหลักพันอะ ก็สามารถสร้างกำไรหลักแสนหลักล้านนะคะด้วยวิธีง่ายๆในศรีวิไลของเราเนาะอ่ะวันนี้ฝาก อ่าสวัสดีทุกคนทั้งสดและย้อนหลังเนาะอ่า ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาช่องทางสร้างรายได้เนาะแล้วมาสร้างรายได้ง่ายๆกับศิวิไลของเรานะคะด้วยงบสามร้อยจริงๆ และก็ครั้งเดียวจบด้วยนะไม่ต้องลงทุนซ้ำๆอีกเลยไม่ต้องลงนะคะถามว่าสามร้อยปลูกแล้วเราอ่าขายต้นกล้วยเราหมดแล้วเราไปปลูกต้นใหม่เนี่ยเราต้องลงอีกสามร้อยไหมไม่ค่ะ ครั้งเดียวนั่นแหละแต่สามารถเป็นหลักแสนหลักล้านอย่างเช่นแม่เล็กนะโกพิมพ์ก็หลักหมื่นนะคะเกือบจะหลักหมื่นแล้วก็แม่เล็กที่ได้หลายแสนแล้วครูป๊อกกี้นะคะ สี่เดือนห้าแสน เนาะสี่เดือนห้าแสนแล้วก็เขาก็แบ่งวิธีการทำให้เราเรียบร้อย นะคะวันนี้ ทุกคนที่มาคืออยากส่งต่อ เนาะ อ่านะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ หนึ่งพัน คนตรงนี้สวัสดีเลยนะคะ ไม่ว่าคุณกำลัง ยุ่งอยู่กับงานนะคะงานประจำหรือคุณเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะไม่มีเวลาอะไรแบบนี้ กล้วยดิจิตอลช่วยคุณได้จริงๆนะคะครูพิมพ์เกือบจะได้หลักหมื่นต่อเดือนมันมีที่จริงครูพิมพ์ได้ได้ได้หลายได้หมื่นกว่าต่อเดือนนั่นแหละหลายหมื่นกว่าหรือ นะคะอย่างเช่นแม่เล็กก็หลายแสนต่อเดือนนะคะเกือบจะหลักล้านแต่ว่าทำไมทำไมเงินเดือนมันมีแค่ไม่ถึงพันคือแค่เงินเดือนมันตั้งมันอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ มันมีเงินมีเงินหลายหลายช่องอ่ะทุกคน แต่ละวันที่เราขายกล้วยได้นะคะหวีละห้าร้อยต้นหนึ่งมันมีหกหวีอ่ะ เราขายหมดต้นคือได้เก้าร้อยมันลิงก์ไปปลูกต้นใหม่อัตโนมัติ สองสองต้นนะคะคือเราได้หกร้อยสองต้นคือไปปลูกต้นใหม่ให้เราโดยที่ไม่ต้องลงทุนอีกอ่ะ คือไม่ต้องลงทุนซ้ำๆนี่แหละที่กูพิมพ์ว่านะคะ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทั้งใหม่สดแล้วก็ เพิ่งทำหรือกำลังคิดที่จะทำนะคะลองมา ลองมาศึกษาที่ กลุ่มปิดฟรีของเราคือกลุ่มหนึ่งหกแปดศิวิไลถ้าคุณสมัครกับ หนึ่งหกแปดคือเป็นทีมเดียวกันหมดนะคะสามารถมาเรียนรู้ได้ อืมนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะนะคะอยู่ข้างนอกทุกคน